แต่ท่านกลับถือทิฐิ ไม่อยากยอมรับ ศัตรูที่เข้มแข็งอย่างจางหานเราต้องพยายามชักจูงให้เขายอมเชื่อเราแต่ถ้าล้มเหลวมันก็จะส่งผลเสียได้นะ แต่ว่านายท่าน ข้ารู้ท่านเข้าใจดี ถ้าศึกครั้งนี้จบลงอย่างรวดเร็วท่านจะรักษากำลังคนได้ ข้าไม่เชื่อว่าท่านมีเหตุผลที่จะปฏิเสธ
จางหาน มีตำแหน่งทหาร และจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฉิน เขาจะต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดที่มี เราจะเกลี้ยกล่อมเขาได้ยังไง
แน่นอน ขุนนางผู้ภักดีย่อมไม่คุกเข่าให้ศัตรู แต่ถ้าราชวงศ์ ล่มสลายแล้วก็ ขุนนางผู้ภักดีก็จักตายตกตามไป แม้แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดก็ต้องล่มจมตามกันไป ให้ข้าไปเกลี้ยกล่อมจางหานเถอะ เรารอต่อไปไม่ได้แล้ว
เหลืออีก2,000นะ
นายท่าน
อืม